สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่หน้ายาแดงนะครับ ก็มาเอามันแก้วไปปลูกเพิ่ม อ่า มันเกี่ยวยาแดงเขาได้ออกมาดอก เราบอกมาเอาตอนนั้นโน้นนั่นแหละ มันเกี่ยว มากับน้องผางก็สวัสดีครับน้องผาง
สบายดีคุณเย็นนะ
ตัดเอามันแก้ว มันน่าปลูกเพิ่มมั้งเหรอ เนี่ย
บอบอเราขุดเอาหัวมัน
เนี่ย
เออเมื่อนั้นเราขุดเอาหัวมันเห็นเสียมนี่นะ
เออ แม่นละเด้อบัดเนี่ย
อ้าวตัวแจกหักเลย
เออ เราบ่อยู่หน้า เอามาปรับ ปรับสวนมะพร้าวนะครับ สวนมะพร้าวมันขุดขว้าง เป็นเป็นหน้าอีกธงหนึ่งฮะ
ไม่รู้
อันไหนอ๋อ
เห็นว่านี่ของแท้วันนี้
โอ้ ได้ทดสอบด้วย ทดสอบ <laughs> โอ้ หัวเย่ปานนั้นกี่พัง
เนี่ยจับมัน
ฮะ
มันก็น่าจะใหญ่อยู่ติ นี่เด้มันก็ใหญ่อยู่เด้เห็นไหม
อืม
เห็นไหม แต่เราไม่ได้เอาดอกเพราะว่าเอามาเอาเครือมันมัน
เอาเขี้ยมันครับ
หัวใหญ่อยู่
เอาเขี้ยไปปลูก
แม่
เราบอกอ้ายมาเอาแตหนาฝนพุ่นน่ะบ่มีเวลาเพราะว่าเฮา ยังบ่มีพื้นที่นะครับพุ่นน่ะเขี้ยมันเกี่ยวไปเบิดเลยพี่น้อง
มันหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็น คลองนะครับเป็นคลองใส่ไก่เพิ่นปลูกใส่บักพร้าว เนื้อที่ก็ประมาณ หกเจ็ด ไร่นะครับนี่ จะเป็นเกษตรผสมผสมผสานนะครับ อย่างหน้าก็อยู่ฝั่งพุ่นผมมาเกี่ยวเขา สีเป็นคนละทงนะครับกับที่เฮาเดี๋ยวน้ำไม้ บางทางก็ตัดเอาเลย
นี่คืออะไรนี่ มาก่อนเราก็ตัดปลูก
ตัดไปปลูกนะครับพอได้ เป็นกับข้าวให้น้องโซวา
น้อง
ซื้อซื้อเขาก็โลละยี่สิบห้าบาทผมนะพังเนาะ
ว่า นั่นก็ได้น้อยเดียวได้บ่หลาย
ได้น้อยเดียวเลยครับพี่น้อง
เศรษฐกิจยุคสมัยนี้เราอยากเราต้องปลูกเอง
แม่นแม่นครับเนี่ย
เพราะว่าเราซื้อเพิ่นก็แพงเพิ่นก็เฮ็ดมาเด้
แม่น ซื้อมา
เราก็ต้องปลูกกินเองเลย
น่ามาพี่น้อง น้องทางมันอยู่ไทยก็ เรียนรู้ชีวิตอยู่ไทยคือกัน เศรษฐกิจพอเพียง อยากกินนั่งกับปลูกก็หญ้าแดงนี่แหละมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับขยัน ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน
อยากหยังเราก็ปลูกอันนั้น
เดี๋ยวกินก็ขาย แบ่งปันพี่น้องพี่น้อง ที่เราปลูกมันเต็มพื้นที่แล้วนะพังเนาะ
แม่น
เท่ากับสิไป ตัดนะครับ
ตัด
ตัดเฟี้ยงแล้วก็ ปลูกเลย สูบน้ำใช้คันเมื่อกัน
ขนาด
ให้ติดๆกันเนาะแต่
ขนาดอันนี้เพิ่นบ่ได้ไถเพิ่นก็ยังปลูกมันยังเป็นหัวเด้
แมนแมนแมน เป็นหัวคือเก่าหันละ
อยู่บ้านน้องก็บ่ได้ไถได้หลายปลูกเลย
ปลูกเลย ปลูกยังปลูกยังมือแรงทำมือเหี่ยวเนาะเอาไปแช่น้ำไว้เนาะ
ดินเฮามันยังชุ่มอยู่มันก็ออกนะแม่นเฮาใส่น้ำจังได๋ได้เฮาเฮาต้องปลูกตอนแลงหรือว่าตอนเช้านี่อ้าย
อ่ะ ได้ต้องไปเคี่ยนก่อน ไปเคี่ยเฟี้ยงก่อน ไปเคี่ยเฟี้ยงก่อนเท่า ไล่ไปตัดเฟี้ยงก่อนตัดออกดีๆหรือเขาก็สูบน้ำใส่ยังไงก็ได้ เพื่อให้มันซุ่ม
อืม
ก็จะปลูกข้าวโพดเพิ่มอย่างนี้นะครับ แต่สีว่าไถ ลองปลูกเลยกวนกวนหลุมปลูกเลย ตัดเฟี้ยงแล้วกวนหลุมปลูกเลยเพื่อรักษาความชื้นนะครับเฮ็ด ต้องลองหลายวิธี ปลูกบักพร้าวกันเป็นเกิดสิต่อ โซลาร์เซลล์นะ ที่ในพากันเฮ็ดอยู่จังสี่ขึ้นลาวเป็นจังได อยู่สวนอยู่ที่เฮาอยู่สปปลาวเป็นจังไดเฮ็ดจังซี่ อันมีรถแมคโครเข้าไปไหมคักบางสิ
แต่ครับแต่ว่าส่วนหลายรถแมคโครเขาอยู่บ้านเพิ่นก็จะเอาแพงไง
อืม
คือตอนนี้แม่นละดุดดุดนาดุดให้นั่นแหละ แพง
แพงบ่
แม่นดุดบ่หลายก็ยังเจ็ดล้านแปดล้านพุ่น
อันนี้ ยาแดงเพิ่นลงทุนซื้อรถแมคโครอย่างนี้ได้ครับพี่น้องเนี่ย คนขับเกิดเจ้าของกันละ ก็จ้างแน่ ซื้ออย่างเลย ว่าเราปลูกหลายอย่างเนี่ย หน้าทรงผุนเราก็ปลูกไผ่
เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างเนาะ
มันก็นำเอาพันธุ์น้ำเราไปปลูก
เพิ่นเพิ่นดุเพิ่นหมั่นเพิ่นบ่อ้ายมันแตกเพิ่นว่ามันเกลียวเพิ่นอ้าย
เนี่ย เห็นบ่
ขนาดเพิ่นบ่ได้ไถได้นี่เพิ่นน่ะ
แม่น
อ้ายเพิ่นน่ะ
แม่นแม่นโอ้น่ะพี่น้อง
แตกเบิด
แตกเบิดนี่
ขนาดเพิ่นบ่ได้ไถได้นี่
เออ
มันก็ป้งคือเก่าแล้วคอแต่เฮารักษามัน
อ่ะ
รดน้ำรดหยังมันเฮาก็ได้กินคือเก่าเพราะว่าปลูกหยังก็มันก็ขึ้นกับคนเด้ถ้าเฮาดุเฮาก็ได้กิน
แม่น แม่นครับ
ถ้าเฮาปลูกเสียแล้วเฮาบ่เบิ่งมันก็เฮาก็บ่ได้กิน
แม่น เออ
ได้ใช่แหละ
น้องพางก็เป็นวัด
แม่นเป็นทั้งแม่ทั้งลูกเป็นหมดครอบครัว
ผมเงิน เมื่อเช้าก็ได้ไปหาหมอนะครับ เจ็บตา ตาแดงนะครับพี่น้องตาเป็นตุ่มนี่เลยว่าเป็นเปลี่ยนโอ้ เอาแต่ก็ต้องเฮ็ดให้เอาแหละครับพี่น้อง เฮ็ดก็บ่ได้กิน สู้ไป ตรงนั้นเป็นหน้าเจป่านะครับนะ หน้าเจไงติดกันกับหน้ายาแดงเลย เส้นนี้สิไป บ้านหนองห้วยไส้นะครับอำเภอสะไพอำเภอสะไคร่จังหวัดหนองคายนะครับเป็นเขตติดต่อกันระหว่างอุดรหนองคายนะครับนี่ เป็นชายแดน ระหว่างจังหวัดนะครับอำเภอสะไคร่กับอำเภอบันผือ ก็ห่างจาก อำเภอเมืองบ่ไกลนะครับประมาณสามสิบกิโลแหละ จากนี้ไปก็บ่ไกลจาก ด่านพรมแดน หนองคายเวียงจันทน์นะครับ บ่ไกล อยู่บ้านอยู่บ้านน้องเพิ่นเอาพันธุ์มาใส่ละ มีพันธุ์มาอยู่เล่า
มีมีหลายอยู่
ได้ได้ได้ซื้อบ่
บ่บ่ได้ซื้อขอพี่น้องไหม
อืม
พุ่นน่ะอ้ายขนาดเพิ่นบ่ได้เอาเขานี่พุ่นน่ะ
เนี่ย
นี่นี่ขนาดเพิ่นบ่ได้ถ่ายนี่นี่พุ่นน่ะอ้ายมาเบิ่ง
อืมพุ่นน่ะ
แปลก
ป้าดเนี่ยก็แอบบัด
หัวโคตรใหญ่เลยเลยพุ่นน่ะเครือมัน
พุ่นน่ะ
ขนาดเพิ่นบ่ได้ถ่ายได้นี่
ยาเตี้ยแล้วก็ เอาไอ้นี่ล่ะ เราเอาอยู่ไสเดี๋ยวไปเพื่อยาเตี้ยมึงเนี่ย
เอาอยู่ก๊อกนะใกล้ก๊อกน้ำเราอันนี้
เออเดี๋ยวไปเพื่อยาเตี้ยมึงเนี่ย
เราปลูกไว้ได้หลายอ่ะ
อืม
เห็นบ่ขนาดเพิ่นบ่ได้ถ่ายเด่น
อืมเพิ่นก็ไปปลูกอยู่ที่ยาเตี้ยตื้มก็ได้ครับพี่น้อง ปลูกกินน้ำกันญาติพี่น้องกัน
อืม
เอาไปเพื่อยาเตี้ยเดี๋ยวปลูก กินน้ำกัน
พอปะ
พอละ
พอแล้วบ่
เอาอีกบ่
เอาอีกจังไหนบ่
เออเอาอีกหน่อยเอาเอาไปเพื่อยาเตี้ยน้ำกันได้
เพราะว่าปลูกกินมาได้หลายไหม
เออ ให้ยาเตี้ยแล้วอยากปลูก มันเกี่ยวบักทั่วแล้วก็ปลูกครับบักทั่ว นี่บักทั่วพุ่ม พุ่มก็ต้องพังก็ปลูกไว้กันบักทั่วพุ่มบักทั่วปี บักทั่วฝักเง่า เครื่องบักแตง ข้าวโพดแตงโม หลายอย่างนะครับ นี่ก็ กันปลูกลักษณะนี้มันก็สิ ทีนงามนะครับพี่น้องมันติดน้ำ ไก่น้ำจังไงเพิ่นก็สิ เฮ็ดโซลาร์เซลล์ลงมาเฮ็ดระบบน้ำหยดแล้วครับ ยังน้องพางอยากลองมึงบ่ เป็นเสืออ่อนเนาะ
เห็นบ่
หัวใหญ่เด้อพุ่นน่ะ
หัวมัน
เฮียนเฮาก็มีอยู่ดอก
นี่พุ่นน่ะอ้าย
ซื้อมาอยู่หมู่บ้านนี่พุ่นน่ะ
แม่บ่ได้ขุดเอาเราเรียกเบิ่งเห็นบ่เราบ่ได้ซับเครือมันบ่เป็นหยังเด้
พุ่นน่ะ เออ นะพี่น้อง
เออ
อ้าวเถอะ
เอาผมไว้ ประมาณนี้ เฮาก็ซื้อมาอยู่
แม่น นั่นนี่นี่เป็นมันเจียวเหลืองหรือขาววะ
อันนี้วะเขียนปาดมันก่อน
แม่น เหลืองหรือขาว
มันเกี่ยวสีแครอท
สีแครอท
แม่น
จะแซ่บ
ก็แซ่บอยู่ก็แซ่บคือกัน
เพื่อน ไป <laughs> เมื่อวานเห็นเราอยู่ เอามา หน้า อย่างคุณจะเข้าในมาหน้า
มามานะพรุ่งนี้
แม่บางทีเราก็อยู่หน้า ทงพุ่นบางทีก็มาหน้าทงพี่
มาอึเรากับพลังปิดเลย
อืม
คนไหนมาอึเรา
เดี๋ยวเอากระสอบมาใส่
ตอนนี้ไอ้มาดก็ไปเอาสอบมาใส่ เครื่องมันเกี่ยวแล้วสิหอบไปเลยไอ้ หอบไปเลยเป็นบ่
กลับเลยละ
โอเค ไอ้มาดเราก็สิหอบไปเลยสัน
บัว
หมดบ่อย
เบิด บ่
เนี่ยที่เก็บออกก็ได้ ลองเก็บออกก็ได้ ไป เอาไปเลย
ไป
บ่เป็นหยังเราสิจับเอาดอกย่างไปรถ
หากินดอกบัววะ
อยากได้อยู่
ไอ้สิบัว
ให้ไหน ให้ไหน
คือเบื้องหลังเรียงเดียมในตัวร้อนกว่า
บ่
เรื่องเนี้ย
เป็นหยัง
ไอ้อยากได้ดอกบัว
โอ้เข้าใจอยู่
เ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว บ่บ่บ่เอาในนั้น
ออ
บ่บ่บ่
ต้องอยากได้ดอกบัว
อาจจะฉีดบ่ บ่บ่บ่อยากได้อย่างนั้น
ยามเนี่ยสุดท่อน อยากได้ดอกบัว
เอาสอบมาอยู่บ่ล่ะ
มารถ
อ๋อ อันนี้ก็สามสิบปลูกแล้วนะ
นี่ นี่ปลูก ผมก็เจ็บตาด้วยครับพี่น้อง
ปลูกอะเฮาเฮาบ่ได้ตัดเฮาบ่ได้ปลูกเครือยาวเลยมาตัดเป็นสามข้อเด้
บ่
แม่นอยู่บ้านน้องตัดเป็นสามข้อ ยอดมันก็จะตัดทิ่ม
อืม
เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดทิ่มนี่ยอดใหม่มันก็บ่ป่งขึ้นมาเด้ แล้วน้องจะเฮ็ดอ่ะ ปีกายปีก่อนนี้แม่ปลูกหลายหลายเด้นี่ ปลูกมันนี่นะ ได้ขายได้
ฮะ
ได้ขายเด้
อืม
อยู่บ้านน้องมันจะมีมันหลายสีได้สีขาวสีแครอทแล้วก็สี
เขากำ
สีเผือกนะ
ที่เขากำเนี่ย
แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเขียว
เขาเขียวก็มีบ่
มีห้าสีพุ่นนะมีอยู่บ้านน้องนะ มันเฮากลับลาวเขาค่อยเอามาปลูก
เออ
พอดีได้สอบหนึ่ง
พอดี พอดีเหรอ ไม่ได้ซื้อก็ดีจริงๆแล้วพัน
เนี่ย เมื่อแล้วเฮากัน เอาจุ่มจุ่มลงหนองเลยนะ
อ่ะ
ใส่น้ำไว้จุ่มลงหนอง
อืม
มันเฮาปลูกมันก็มันซุ่มอยู่ไหม
นั่นก็ไว้ในห้องน้ำมันก็ได้
เออเออ
เอานี่แช่น้ำไว้
งั้นใส่น้ำไว้แบบถ้าปลูกเฮาก็ตัดตัดตัดเฮาหลีใบมันออกกันนะ
พอดีมันแตก
แม่น
นี่ไม่สอบหนึ่งพอดีครับพี่น้อง
พอดีได้สอบนึงพอดี
สอบหนึ่งพอดี ไอ้สิพาไปย่างไงมึงดอกบัว
<laughs> แต่น้องเอา
ฮะ ฮะ
น้องเอา ดอกบัวคนหนังงามงามคลองนั่นเลย
ฮะ
คลองนั่นแหละดอกบัวนะ มันเป็นคลอง มันมีสามคลองตัวเนี่ย
โอ้ยหลายข้องแล้วเนาะแล้วผูก
โอ้เรียนไปเลยเป็นปะ
แม่นเบิดแต่พุ่นน่ะ
โอ้คนน่ะดอกบัวปุ้ย
อยากได้เจ้าก็ลงไปเอา
มีผัวกันอย่างผัว
ฮะ
มีผัวกันอย่างผัวเลย
พี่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 
คนน่ะดอกบัว น้ำลึกปะล่ะ
จักว่ะ
ผักบุ้งนี่เราจะเอามาปล่อยวะ
เราเอามาปล่อย
อ๋อ
พุ่นน่ะป่าพุ่นน่ะฮะ
หมากดอกบัว
เจ้าจะเอาไปยังดอกบัว
คนน่ะดอกตูมก็มี
หึ
น้องบ่เคยจับจักเนี่ย
จับยัง
จับดอกบัวบ่เคยจับ บ่เคยเห็นใกล้ๆกันจักเทื่อเลย
มันอยู่บ้านบ่มีบ่
บ่บ่มี เห็นไหม
อือ
เนี่ยนะ แต่มันเลิกได้แหละน้องเนี่ยนะ
เออ
<laughs> ดอกงามงาม
ก็ไปไหว้พระวันศีลเด้อ
แม่น หมากมันก็มีเนี่ยลามมาปลูกไว้
อืม
งาม คลองไปคลองไปเห็นไหมสามสี่คลองตัวทำไม
อืม
ดินดาวบดเลยตีไอแถวนี้
พุ่นแล้วไปวัดพุ่นแล้ว
ติ
พุ่นสุปานนี่
ป้า
มันก็อ้อยเอา
อ้อยก็อ้อยเล่าอ่ะ
เอออ้อยเราล่ะ
ดินดาวคือกว้างใช่ไหม
ก็ซื้อใหม่ตัวนี้
อืม
อืม ล้านกว่าบาท
อืม ดินละลายนะเนาะ
แม่น
มีเงินก็ลายเลยดินมัน เฮ็ดซี่ก็ได้ตีปลูกซี่ก็ได้ติ
เฮ้อ
ปลูกซี่ก็ได้ติ
เออ เราก็สิมาซ่อม
ส่งปรับหน้าดินเนาะ
เพิ่มเติม อืม เรียบ
เออต้องซื้อท่อยางมาใส่อีกเนี่ย
อืม ไอ้ก็ไม่ นี่ละมันมัดเขาใส่เพิ่น
มาจอก
เขาได้
มาจอกมาเสียมทิมไว้ไปที่มันมีคนเอาอ่ะ
บ่ โอ้แสดงว่าไอ้เปียว
บอลนี่แหละเอามามาหยำแมงจีซอนไปไกล
ก็ไอ้เปียวสูบน้ำใส่ไม้ตัวนี้
เนี่ย
นี่นี่ปลูกอ้อย
อืม
นี่นะบางกันนะเขา
บอลนี่แหละเนาะ
อืม
เอาไปยำแมงจีซอนไปไกล
เอามาจุ่มน้ำใส่
อ้าวคอใหญ่เลย นี่คอมันใหญ่เลย
อืม
แต่จะปลูกอ้อยมันเลยสิ
แม่น ปลูกอ้อยใส่ แปลงพังไหม ไปเอา เจ้าของงานได้ออกมาอยู่ อยากมีหน้าทรงหุ่นเตี้ย
อืม ตอนนี้เราก็ได้เครือมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะพากันกลับบ้าน
อยากเยอะเลย
ไปได้บ่ล่ะ
ได้ คนเรามีประสบการณ์ เออ น้ำดิบหมดเลย
เพราะว่าดินมันอะไรเนาะ
ตรงหน้าเรา
ดินมันลึกลง
ไปล้างมือปะ
หลังนี้ เถียงเรากว้างตัวนี้นะ
เออ นอนได้หมดแล้ว
มีห้องน้ำน้ำอีกดิ
เออ พอพอ
ใส่ต้องน้ำไม่ใส่
คุณเด้อหลังคุณนะ เบิ่ง เช่นนี้ก็มีแต่ปลาอ่อยนะครับ แต่ก่อนมันก็ปลูกมัน ปลูกข้าวปลูกมัน แต่ก่อนก็มีแต่ปลาตอนนี้คนก็ โละแล้วนะครับ อ่ะยัง อืม
ส่องเบิ่งหน่อไม้
ฮะ
ส่องเบิ่งหน่อไม้ แล้ว
อืมต้อง
มันยาวมาแล้วมันบ่มี
เออ บ่มี
อ้าเสียงก็กว้างเลย
เออ
กว้างเลย
นี่ปลูกนี่เลย ยังสีนั่นเนี่ย ซุ่มๆดินซุ่มอยู่ ไปเฮา
ไก่บ่จากนี้ไป
บ้านเฮา
อ่า
เด็กเกิดพอดี ท่านก็ที่การเตรียมดินครับ เฮ็ดดี แล้วก็มีป่า ทีนี้เอามาเอ่อ แต่งในปีนี้เออเอียงก่อน ตอนกุ้งตรงนี้ เนาะ
ควรเฮามาสอนนะตัวนี้
เออเข้ามาสอน นี่ครับ
เฮามาสอนนั่น เขียน พวก
เรื่อง เรื่อง
เขาผักมา ดินมันแตกคือเบิดนั้นเนาะเป็นอะไร มันโอ้โห
เพื่อเกิดดีครับ มีแรงที่เขาเกิด เป็นก้อน ประกอบได้หลายอย่างมาร่วมกัน บอกว่าปลูกได้บ่ได้ครับ แค่มันสิเกิด มีโอกาสเกิดกันว่า
ดินบ่แตกมาก
เนี่ย ถ้า ถ้าไม่ได้ หาเรา เดือนนี้ก็จะเป็นว่าเป็น เปลี่ยนมา พี่น้องส้ม โดนในผ้าน้องผางว่า เป็นบรรยากาศ
เห็นหน้ามัน
ปลาไปปลามันครับตะกี้มันจะปลา ปลา
มีแต่ให้แต่หน้าคนน้อยเนาะ
แม่น
ที่แรกน้องคิดว่า น้องว่าได้ไปอยู่ไทยแบบว่าสิได้ปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ว่าคิดเด้ เป็นแบบว่าบ่เห็นสินะ
อืม
น้องคิดว่าคนไทยเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดสวนอิหยัง
อืมต้องเฮ็ดคัก
มาบัดแล้วบัดนี้มาเบิ่งมันมีแต่สวนเนาะ
สวน
สวนอ้อยสวนมันเออ
สวนโซลาร์เซลล์ สำคัญกับแหล่งน้ำ ถ้าบ่มีแหล่งน้ำก็ เฮ็ดหยังบ่ได้ มีแหล่งน้ำ
ทางเขาคักเนาะ ไปง่ายมาง่าย เออ เพิ่นก็ปลูกแตงโมใช้ได้ได้หลาย พุ่นน่ะงามงามอ้ายสอนเด้ สอนงามคัก งามกว่าอ้อยอีก งามก็ลามไปเนาะ เอาปลูกไปยังงามหมดเด้อ
เอาเส้นนี้นี่
เอากัน
หน้าพญานาค ทางบ้านเฮาใช้เส้นนี้ เข้าไปนี่เลยข้างนี้
อืม อืม มันได้ง่ายนะแบบว่าทางมันลัดใส่กันเลยเลย
อือฮึ
ที่ว่า
ถ้าเราไม่ไกล ที่ผมก็นั่งอยู่ที่เขามา
เอ๊ะ
เรียนถึงเรื่องแบบนี้ นะโอ้มันเกิดดีนะ
งามเลยเนาะ
เกิด
งามคักงามแน่ ปลูกสองคอร่องก็ได้แบบนี้ดิ
เออ
อ๋อ ห้อยต่อเข้าไป
เวลา
ไปคือ
เดี๋ยว
คือเนาะ
เดี๋ยวเอาไปแล้ว
เออ เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดเถียงใหญ่ๆแล้วให้ไอ้มาดพาไปนอนนา
เป็นเป็นเป็น เป็น สอดน้องไข่ได้พาบ่ได้
ติ
เออ ติดกันเลยน้องไข่ ผมอยู่อุดรเนี่ยแต่ ติดเขตหนองคายนะครับ เขตหนองคาย ติดอำเภอเมืองนี่แหละห่างจากอำเภอเมืองประมาณสามสิบกิโล ห่างจากอำเภอสิรินธร อำเภอเมืองหนองคายนะครับ การเดินทาง ไปเที่ยว
ใช่มันมีทางยางเนาะ <laughs> แต่ว่าแต่ไปให้ไปหน้าก็ยังมีทาง ไปง่ายมาง่ายแต่ไปใส่ได้กินแล้ว ไปใส่ก็ได้ย่าง แต่ต้องไป
นี่ก็ ข้างแดงนะครับมันจะเป็น
และและแบบทางแดง
ก่อนนี้นะครับ ถ้าถึงเราเป็น เลยเลย ไทย
ถ้าเอาขึ้นเรือเราไปเลยเดี๋ยวไปจังหวัดเลยดิ
เลยไปเลย ภาคใต้ เรียง ลาเรียง ต้อง
มันทางใหญ่
บ้านนี้ครับ